ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมีน ประจำเดือนนะครับธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็เป็นการส่งท้ายปีเก่านะต้อนรับปีใหม่นะครับอ้าวนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ชาวราศีมีนนะครับ จะมีดาวประจำตัวนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือดาวพฤหัสบดีเนาะ เราจะเรียกว่าตนุนะครับนะ ตนุเนี่ยแปลว่าตัวเรา อะไรที่เกี่ยวกับตัวเราเนี่ยเราจะเรียกว่าตนุหมดนะครับ ถ้าเกิดท่านใดเคยผูกดวงด้วยวันเดือนปี เวลาเกิดจังหวัดเกิดท่านก็จะทราบว่าท่านมีดาวอะไรตั้งรับนะครับ ถ้าดาวพฤหัสไปสัมพันธ์ดีก็เฮง ถ้าไปสัมพันธ์ไม่ดีก็จะมีปัญหานะสำหรับชาวราศีมีนเนี่ย ดาวพฤหัสอีกภพเรือนหนึ่งจะเป็นในราศีธนูเนาะ เราจะเรียกว่ากัมมะ กัมมะเนี่ยแปลว่าวิถีชีวิตนะครับ แปลว่าการดำเนินชีวิตนะครับ ก็เวลาดาวพฤหัสให้คุณก็จะให้คุณสองเด้งเลยนะครับ เพราะว่าทั้งสองเรือนเนี่ยนะครับเป็นเรือนที่เกี่ยวกับวิถีชีวิตเราค่อนข้างจะมากพอสมควรนะครับ นั่นก็หมายความว่าถ้าดาวพฤหัส นะครับ ในช่วงของปีนี้ไม่ได้เป็นกาลกินีก็จะถือว่า จะถือว่าเฮงนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นกาลกินีเนี่ยมันก็ค่อนข้างนะครับจะมีปัญหารอบตัวพอสมควรนะอ่ะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในช่วงของเดือนนี้เป็นยังไงนะครับตนุคือตัวเราตัวเราไปไหน ตัวเราเนี่ยไปสถิตอยู่ในราศีพฤษภนะครับ ในราศีพฤษภเนี่ยในวิชาโหราศาสตร์เราจะเรียกว่าภพสหชะ สหชะเนี่ยแปลว่าเพื่อนฝูงสังคมนะครับ คนสนิทคนใกล้ชิดนะครับ พี่น้องท้องเดียวกัน นะ แล้วก็เป็นเรื่องของความสนิทสนมนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านมีดาวดีตั้งรับคุณก็จะได้มีกัลยาณมิตรนะฮะ ถ้าเกิดท่านมีดาวไม่ดีตั้งรับก็ระมัดระวังภัยนะครับ ที่จะเกิดจากสังคมคนหมู่มากคนสนิทคนใกล้ชิดนั่นเองนะครับนะ การที่ตนุไปอยู่ในเรือนสหชะก็จะโดดเด่นในเรื่องของ connection การติดต่อออนไลน์นะครับ จะค้าจะขายหรืออะไรที่มีเกี่ยวกับผู้คนเนี่ยค่อนข้างที่จะให้คุณนะครับ อีกภพเรือนหนึ่งนะฮะมาจากเจ้าเรือนในราศีธนูนะครับ เราจะเรียกว่าภพกัมมะนะ กัมมะเนี่ยแปลว่าการกระทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตกัมมะที่ไปอยู่ในเรือนของนะครับสหชะเนี่ยเราก็จะเรียกว่าเป็นการงานที่โดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการติดต่อการเข้าหาการประชาสัมพันธ์ connection ต่างๆเนาะอันนี้ก็ถือว่าโอเคก็เหมาะสำหรับคนที่ค้าขายนะครับออนไลน์นะครับแล้วก็เกี่ยวเรื่องของการมีการพบปะผู้คนในลักษณะต่างๆอันนี้ถือว่าดีแต่ถ้าเกิดคนที่ทำงานประจำก็จะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยนะครับสามารถทำงานร่วมกับเพื่อน นะครับนะหรือคนรู้ใจรู้ใจแบบเพื่อนนะนะครับก็คือมองตาก็รู้ใจทำงานเข้าขากันดีนะครับปรึกษาหารืออะไรกันเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะจะเป็นลักษณะประมาณนี้ก็ถือว่าโอเค นะครับนะดาวพฤหัสบดีนะครับที่อยู่ใน นะครับราศีพฤษภเนาะก็จะเป็นในช่วงของวันที่หนึ่งจนถึงสิ้นเดือนเลยเนาะหนึ่งถึงหกเนี่ยเสวยเทสาตีก็จะมีการเดินทางบ่อยหน่อยช่วงนี้นะครับแล้วก็จุดที่ให้คุณเนี่ยจะเป็นในช่วงของวันที่เจ็ดจนถึงวันที่สามสิบนะเราจะเข้านวางปูเอกจะทำอะไรยังไงช่วงนั้นเนี่ยนะครับค่อนข้างจะเด่นเกี่ยวเรื่องของงาน connection การติดต่อนะครับแต่ยังไงก็สุดแท้แต่เนี่ยมันจะมีผลในเรื่องของความล่าช้าหรือความไม่ชัดเจนเนี่ยมันจะเกิดจากนะครับดาวพฤหัสเนี่ยเขาเรียกว่าพักองศายังคงเดินถอยหลังอยู่นะนั่นก็หมายความว่า บางครั้งมันก็อาจจะมีเรื่องที่นะครับติดขัดบ้างแต่ก็สามารถผ่านพ้นไปได้นะครับก็ถือว่าตนุรักเราค่อนข้างจะเข้มแข็งเป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็ถือว่าดีนะครับเอาละเดี๋ยวต่อไปเรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดหนึ่งนะ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีสิงห์เราจะเรียกว่าภพอรินะครับคำว่าอริเนี่ยแปลว่าอุปสรรคหนี้สินศัตรูความอึดอัดใจความไม่สบายใจดาวพระอาทิตย์ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็จะอึดอัดใจในภพนั้นเรือนนั้นก็ปรากฏว่าในช่วงของนะครับเดือนนี้นะครับในช่วงของวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้าเนี่ยไปสถิตอยู่ในราศีพิจิกนะครับเราเรียกว่าอรินะครับไปอยู่ในเรือนของสุภะนะครับ สุภะเนี่ยในราศีพิจิกแปลว่าความเจริญก้าวหน้าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนผู้รับผู้ใหญ่นะครับความถูกต้องนะทีเนี้ยอริไปอยู่ในเรือนของสุภะถ้าบังเอิญ คุณแจ็คพอตนะครับเป็นทักษะที่ดีนะครับก็ปรากฏว่าคุณขันอาสาทำนู่นทำนี่ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะได้ผลงานนะครับแล้วก็ดาวอาทิตย์เล็งกับดาวพฤหัสส่งผลให้เขาเนี่ยรักใคร่หรือเอ็นดูเพราะจะส่งผลให้ดาวพฤหัสตรงนี้เพ่นเพ่นเนี่ยแปลว่าสุขสว่างส่งผลให้ดาวพฤหัสเนี่ยเข้มแข็งกว่าเดิมนะอันนี้ดีนะแต่ต้องไม่สัมพันธ์การกินีนะการกินีแปลว่าจุดเสื่อมจุดวิบัติจุดเสียหายนะครับและในพื้นดวงเดิมคุณไม่ได้มีดาวศัตรูตั้งรับจ๋าๆเนาะนะก็จะเป็นลักษณะของการขันอาสาทำนู่นทำนี่อะไรประมาณนี้ก็ถือว่านะอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับในการปรับตัวในการเข้าหาในการช่วยเหลือคนในการอะไรประมาณนี้เนาะหรือทำงานตามหน้าที่นะอันเนี้ยดี แต่ถ้าบังเอิญคุณเนี่ยนะครับ มีดาวพระอาทิตย์เป็นการกินีจรมันจะพลิกคนละเรื่องเลยนะมันแปลว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอเรื่องของคดีความคำว่าอริแปลว่าอุปสรรคเนาะ อริไปอยู่ในเรือนสุภะก็แสดงว่ามีปัญหาเกี่ยวเรื่องของกฎระเบียบข้อกฎหมายนะครับถ้าเกิดว่าท่านใด นะครับมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของข้อคดีความอะไรต่างๆเนี่ยก็พยายามประนีประนอมเคลียร์ซะนะครับหรือรู้สึกว่าตัวเองทำอะไรผิดทำอะไรพลาดนะครับก็ไปขอโอกาสขออภัยนะครับถ้าเราผิดมากก็อาจจะมีพวงมาลัยดอกมงดอกไม้ก็ขอไปกราบไหว้อะไรสักหน่อยนะครับนะก็จะทำให้หนักกลายเป็นเบาได้เนาะแต่พยายามอย่าไปก่อเรื่องขึ้นเพิ่มนะครับนะเพราะการที่ดาวเจ้าเรือนอริไปอยู่ในเรือนสุภาพเนี่ยมันแปลว่า มันจะมีปัญหานะครับบางคนก็อาจจะขาดที่พึ่งที่อาศัยนะก็สุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเกษียณบ้างหรือคนใกล้ชิดนะครับมีเหตุให้เจ็บไข้ได้ป่วยนะอันนี้ก็ต้องอยู่ที่พื้นดวงของแต่ละคนนะครับว่ามีดาวอะไรตั้งรับจะเป็นการขยายอีกทีหนึ่งแต่ว่าแน่นอนอ่ะตัวเราเนี่ยนะครับอริไปอยู่ในเรือนของสุภาเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะครับนะถูกใส่ร้ายป้ายสีทำคุณคนไม่ขึ้นอันนี้ต้องระมัดระวังนะแต่จะมีปัญหาหนักช่วงไหนนะครับก็ในช่วงของวันที่นะครับสิบหกจนถึงวันที่ยี่สิบแปดเนี่ย อ่าโทษทีในช่วงของวันที่หนึ่งนะครับจนถึงวันที่สองเนี่ย นะครับเราจะเสวยราชาฤกษ์นะไอ้ตัวนี้มีปัญหาก็ไม่ค่อยมากอะไร นะสามถึงสิบห้าเนี่ยเสวยสมโนฤกษ์ก็เป็นฤกษ์นักบวชฤกษ์ใจดีเนาะนั่นหมายถึงว่าทำอะไรตรงมาตรงไปนะครับไม่คิดจะทำร้ายคนอื่นก็จะไม่มีปัญหานะจุดที่ต้องระมัดระวังมากๆจะเป็นในช่วงของวันที่เก้าจนถึงวันที่สิบสองนะช่วงนี้จะมีปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับพยายามนะครับระมัดระวังตัวเป็นพิเศษนิดนึงนะครับปัญหาจะเข้ามาช่วงนี้นะจุดที่ให้คุณนะครับจะเป็นในช่วงวันที่สิบสามจนถึงวันที่สิบห้าเนี่ยเราจะเข้านวางปู่เอกช่วงนั้นจะทำอะไรยังไงเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับนะอ่ะหลังจากนั้นนะครับดาวพระอาทิตย์ก็จะยกย้ายราศีไปสถิตอยู่ในราศีธนูนะ เราเรียกว่าอรินะครับไปอยู่ในเรือนของกัมมะนะกัมมะเนี่ยแปลว่าการงานก็แสดงว่าคุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของการงานมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของความรับผิดชอบอะไรต่างๆเนาะในกรณีที่คุณอาจจะมีดาวไม่ดีตั้งรับหรือสัมพันธ์การกีเนี่ยงานจะค่อนข้างจะยุ่งค่อนข้างจะมากเลยนะครับและมันจะเป็นงานที่เกี่ยวกับในเรื่องของความรับผิดชอบใหญ่ๆนะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเกี่ยวเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงนะครับมันจะมีผลต่อเรื่องของการดิสเครดิตมันจะมีผลเกี่ยวเรื่องของเอ่อคนไม่เคารพนับถือนะครับนะเพราะดาวอาทิตย์เป็นดาวจ่าฝูงนะครับเป็นดาวหัวหน้างานเป็นดาวเจ้าของบริษัทอะไรประมาณนี้เนาะนะ มันก็จะมีปัญหาค่อนข้างจะค่อนข้างจะเยอะนะถ้าสัมพันธ์การกินีเนาะแต่ถ้าไม่ได้สัมพันธ์การกินีเป็นทักษะที่ดีมันจะแปลว่าปัญหาที่คุณมีเนี่ยมันจะแก้ไขได้ นะครับแล้วก็สามารถเคลียร์ได้ปัญหาต่างๆเนี่ยสามารถที่จะทำให้คุณเองเนี่ยนะครับผ่านพ้นเรื่องยุ่งๆวุ่นๆไปได้เพราะคำว่าอรินอกจากคำว่าอุปสรรคยังหมายถึงการ take care ดูแลใส่ใจ นะครับใส่ใจเป็นพิเศษแสดงว่าอริไปอยู่ในเรือนกัมมะเนี่ยแล้วมีดาวดีตั้งรับแล้วก็ไม่ได้สัมพันธ์อะไรที่เสียเนี่ยกลายว่าคุณจะใส่ใจเรื่องนั้นเป็นพิเศษแล้วก็จะทำให้งานเนี่ยผ่านไปได้ด้วยดีนะก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถแก้ไขปัญหาหรืออุปสรรคอะไรต่างๆได้นั่นเองนะครับนะอ่ะนะครับก็ย้ายเข้าไปในราศีธนูนะครับในวันที่สิบหกนะไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา สิบนาฬิกาเนาะแล้วก็วันที่สิบหกจนถึงวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยเราเสวยทริโทแห่งฤกษ์นะครับเป็นฤกษ์ขอนะครับฤกษ์ขอความอนุเคราะห์นะฤกษ์อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับจะจะสำเร็จเรื่องงานก็ต้องเข้าหานิดนึงนะเรื่องนี้นะครับแล้วก็ยี่สิบเก้าถึงสามสิบนะครับฤกษ์เศรษฐีใหญ่ก็คุยในเรื่องของผลประโยชน์นะครับลงตัวก็จะสำเร็จนะจุดที่ต้องระมัดระวังจะเป็นในวันที่สิบเก้า จนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดนะเกี่ยวเรื่องงานจะมีปัญหานิดนึงนะครับรวมทั้งงานรวมทั้งสุขภาพรวมทั้งอะไรช่วงนั้นนะนะครับนะหรืออาจจะมีเรื่องกังวลหรืออาจจะมีเรื่องยุ่งหน่อยนะในช่วงวันที่สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดก็ระมัดระวังหน่อยนะครับจุดให้คุณจะเป็นในวันที่ยี่สิบหกจนถึงวันที่ยี่สิบแปดเนาะเราจะเข้านวางปู่เอกช่วงนั้นดีจะทำงานเกี่ยวเรื่องของการแก้ไขปัญหาเกี่ยวปัญหาต่างๆช่วงนั้นจะดีนะครับเอาละนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อดาวที่แบบว่าสุดยอดของชาวราศีมีนเลยนะครับนะเป็นที่เอ่อเขาเรียกว่า ดีงามดีเยี่ยมนั่นก็คือดาวอังคารนะครับที่เป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมษเนี่ยเราจะเรียกว่าภพกดุมพะเนาะนะครับกดุมพะเนี่ยแปลว่าการเงิน นะครับนะแปลว่าสิ่งที่ปรารถนารายได้นะครับและอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยในราศีพิจิกนะเราจะเรียกว่าภพสุภะนะครับ สุภะเนี่ยแปลว่าความเจริญความเจริญก้าวหน้าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนสิ่งดีงามต่างๆเนาะก็ต้องบอกว่าเนี่ยชาวราศีมีนจะมีดาวอังคารเนี่ยให้คุณยาวมากนะ ดาวเจ้าเรือนการเงินไปสถิตอยู่ในราศีกรกฎได้ตำแหน่งพิเศษนะครับเขาเรียกว่าอัมพุอุดมเกณฑ์นะเป็นเกณฑ์อุดมสมบูรณ์เกี่ยวเรื่องของการเงิน นะครับไปแสดงผลในเรื่องของปุตตะก็ชาวราศีมีนก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการปกครองนะครับนะซื้อมาขายไปโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของเอ่อขายสินค้าขายผลิตภัณฑ์ นะครับบุตรหลานลูกหลาน นะทำให้พึงพอใจ นะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความสุขดีนะครับเกี่ยวเรื่องของการเงินการลงทุนการเสี่ยงโชคการเอ่อเล่นหุ้นนะอะไรแบบว่าปุตตะจะหมายถึงการเล่นหุ้นนะสำหรับชาวราศีมีนนะก็จะค่อนข้างจะเฮงนิดหนึ่งนะอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับด้วยความที่ดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยนะครับได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นั่นเองนะครับอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยมาย้ำความสำเร็จนะครับ ความสำเร็จไปอยู่ในเรือนของปุตตะจะเก็งกำไรอะไรจะทำยังไงก็มีโอกาสที่สำเร็จค่อนข้างสูงจะปกครองบุตรหลานลูกหลานก็ค่อนข้างจะดีนะจะขายของจะขายผลิตภัณฑ์ก็ค่อนข้างจะดีนะครับก็ต้องบอกว่านะครับชาวราศีมีนเนี่ยดาวพระอังคารเนี่ยให้คุณแบบเต็มที่เลยนะครับนะถ้าไม่ได้เป็นการกินีนี่คุณจะได้เต็มๆเลยแต่ถ้าเป็นการกินีถือว่าอาภัพเลยนะครับทำให้การเงินการทองเนี่ยติดติดขัดขัดคนอื่นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณอาจจะได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งมันจะน้อยนิดนึงนะถ้าเป็นการกินีอันนี้ก็ค่อนข้างจะยุ่งพอสมควรแทนที่จะได้มันกลายเป็นว่าติดติดขัดขัดได้เข้ากระเป๋าขวาออกกระเป๋าซ้ายจะเป็นประมาณนี้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น ทัศนะที่ดีมีดาวดีตั้งรับเนี่ยโอ้โหได้ทั้งขึ้นทั้งล่องเลยได้แบบเอ่อได้ทิปได้ของแถมได้อะไรเยอะแยะไปหมดเลยก็จะยินดีกับชาวราศีมีนนะหาโอกาสสวดมนต์ไหว้พระบูชาดาวพระอังคารเยอะๆนะครับนะก็ง่ายๆพระประจำวันนะครับท่องไปเลยนะพระอังคารเนี่ยท่องไปเลยทุกวันสำหรับชาวราศีมีนนะนะจะเกิดวันไหนก็ได้ท่องไปเลยนะครับมันจะส่งผลเนี่ยกระตุ้นเรื่องการเงินเพราะว่าตอนนี้ดาวพระอังคารเนี่ยมีอำนาจเต็มที่ที่จะช่วยชาวราศีมีนให้ประสบผลสำเร็จเรื่องของการเงินการทองความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนะ ก็ยินดีกับชาวราศีมีนด้วยนะครับดาวพระอังคารนะครับก็เสวยนะครับทั้งเดือนเลยเสวยราชาฤกษ์นะครับซึ่งเป็นฤกษ์เสร็จเอ่อเขาเรียกว่าอะไรฤกษ์ผู้ยิ่งใหญ่ฤกษ์สะดวกสบายนะครับนะแต่ว่าดาวเดินถอยหลังอยู่นะก็บางครั้งก็ ดีวัน อีกวันนึงไม่ดีอย่างเงี้ยสลับไปสลับมาก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรเป็นอิทธิพลของดาวพักองศาที่ เดินถอยหลังส่งผลให้เกี่ยวเรื่องความไม่แน่นอนนะครับแค่นั้นเองนะอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระพุธกันนิดนึงนะ ดาวพระพุธเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนที่ดีนะในราศีเมถุนนะเราจะเรียกว่านะครับภพพันธุนะ พันธุเนี่ยแปลว่าบ้าน รถที่ดินหลักทรัพย์การศึกษานะความอบอุ่นในบ้านความอบอุ่นในครอบครัว อีกภพเรือนหนึ่งเป็นเรือนที่ดีนะครับในราศีกันเนาะเราจะเรียกว่าภพปัตตนินะครับที่แปลว่านะครับคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองนะรวมทั้งความรักอะไรต่างๆก็ถือว่าโอเคตอนนี้อยู่ในภพเรือนที่ดีนะครับดาวเจ้าเรือนนะครับพันธุก่อนเนาะพันธุเนี่ยไปอยู่ในเรือนของในราศีพิจิกเนี่ยเราจะเรียกว่าพันธุไปอยู่ในเรือนของสุภะนะครับจะเป็นการบริหารจัดการนะครับนะเกี่ยวเรื่องของการงานได้ดีเรื่องครอบครัวได้ดีเรื่องที่บ้านนะครับเรื่องหลักทรัพย์นะเหมาะที่จะจัดการเกี่ยวกับเรื่องความเรียบร้อยต่างๆในที่ทำงานในที่บ้านในอะไรประมาณนี้ถือว่าดีเลยนะครับนะแล้วก็นะครับบางคนเนี่ยดาวเจ้าเรือนพันธุไปสู่พระเนี่ยนะครับก็มีเกณฑ์ได้บ้านใหม่ได้รถใหม่หรือบางคนจบการศึกษาหรือบางคนเนี่ยมีความคิดจะเรียนรู้สิ่งต่างๆเนี่ยได้หมดเลยนะครับจะเรียนรู้เรื่องออนไลน์จะเรียนรู้เรื่องการขายของจะเรียนรู้เรื่องหุ้นจะเรียนรู้เรื่องจะเรียนรู้เรื่องอะไรก็ได้หมดนะครับเพราะว่าคำว่าพันธุเนี่ยมันแปลว่าการศึกษาหรือ สิ่งที่จะทำให้เราก่อร่างสร้างตัวเนี่ยมันสำเร็จหมดเลย นะคุณก็จะเจออาจารย์ดีเจออะไรดีเจอดีทั้งนั้นอ่ะช่วงนี้นะแล้วก็ดาวพระพุธเนี่ยท่านอยู่ตรงนี้นะครับยาวเลยนะโอ้โหก็ถือว่าส่งผลให้ชาวราศีมีนเนี่ยประสบความสำเร็จรอบด้านเลยนะครับอีกภพเรือนหนึ่งดาวคู่ครองเนาะดาวเจริญปัตตานีไปสู่พระนะครับก็ถ้าเป็นแม่บ้านนะครับแฟนก็จะประสบสำเร็จทำอะไรยังไงก็จะราบรื่นถ้าเป็นแม่บ้านนะอยู่บ้านเฉยๆเนี่ยนะแฟนจะได้เลื่อนตำแหน่งนะมีโปรเจกต์ใหญ่เข้ามามีงานดีๆเข้ามานะครับทำให้ครอบครัวหรือวิถีชีวิตเราโอเคนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ ทำงานร่วมกันหรืออะไรกันก็มีเกณฑ์นะครับที่แฟนเราจะได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งนะครับถ้าเป็นลักษณะของคนที่เคยมีปัญหากันทะเลาะกันหรือเอ่อไม่ได้อยู่ด้วยกันก็จะมีเกณฑ์ที่จะเจอกันมากขึ้นนะครับมีเกณฑ์ที่จะเข้าใจกันมากขึ้นแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะนะครับร่วมกันนะครับนะก่อร่างสร้างตัวทำให้วิถีชีวิตของคนในบ้านคนในครอบครัวมีความสุขดีนะครับคนโสดคุณก็จะมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ถูกใจ นะครับนะถูกสเปคอะไรประมาณนี้แต่ค่อนข้างจะพูดเก่งนิดนึงนะครับนะแล้วก็วาจาดีนะอ่าก็จะเป็นแนวคนที่มีวาทศิลป์ดีอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าดีมากๆเลยนะดาวพระพุธที่อยู่ในราศีพิจิกนะครับหนึ่งถึงสิบเนี่ยเป็นฤกษ์เพชฌฆาตฤกษ์ก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจก็ตัดสินใจดีก็เฮงนะครับนะแล้วก็วันที่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสามเนี่ยเสวยฤกษ์ราชาฤกษ์นะครับซึ่งเป็นฤกษ์ยิ่งใหญ่ ฤกษ์สะดวกสบายนะยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ดเสวยสมโณฤกษ์นะครับก็อันนี้ก็เป็นฤกษ์นักบวชนะครับช่วงนี้ก็จะมีเกณฑ์นะไปปฏิบัติธรรมอ่าอันนี้ก็ถือว่าดีนะไปนั่งสมาธินะพันธุเนี่ยก็หมายถึง เกี่ยวเรื่องของสิ่งดีงามต่างๆด้วยนะของเก่าติดตัวมาด้วยอะไรประมาณนี้บางคนเนี่ยมีเกี่ยวเรื่องของธรรมะศาสนาเยอะนะครับก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณจะใส่ใจปฏิบัติธรรมมากได้เป็นพิเศษเนาะจุดที่ให้คุณเลยจะเป็นในช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสามเนาะสำเร็จเรื่องของความรักสำเร็จเรื่องของหน้าที่การงานสำเร็จเรื่องบรรยากาศต่างๆในครอบครัวอะไรประมาณนี้นะในช่วงวันที่นะครับยี่สิบสองถึงยี่สิบสามเราจะเข้าณวางปุกเอกนั่นเองให้คุณกับดวงชะตาเนาะอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดนึงนะนะครับดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีพฤษภเนาะเราจะเรียกว่าภพสหชะนะครับ สหชะเนี่ยแปลว่าสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดนะครับพี่น้องท้องเดียวกันนะแล้วก็ในราศีตุลนะครับเราจะเรียกว่าภพมรณะนะมรณะก็แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังไม่ได้ดังใจนะครับแพ้ทางอ่านะครับหรือนะครับโรคภัยไข้เจ็บอะไรประมาณนี้นะครับความกังวลใจต่างๆก็ได้นะครับสหชะไปไหนนะครับนะก็สหชะนะครับไปอยู่ในราศีมังกรตั้งแต่วันที่ห้าถึงวันที่ยี่สิบเก้าเนาะนะครับตรงนี้ นะในเวลาตีหนึ่งเก้านาที สหชะราภะนะครับได้รับผลดีนะราภะแปลว่าสิ่งที่ปรารถนารายได้สองรายได้สามโอกาสความโชคดีนะครับสิ่งที่ปรารถนาอะไรประมาณนี้นะสหชะก็แปลว่าสังคมนะพี่น้องท้องเดียวกันสหชะมาราภะก็อาจจะมีเพื่อนฝูงนำสิ่งดีๆมาให้พี่น้องนะครับอาจจะนำสิ่งดีๆมาให้เพื่อนสนิทอาจจะนำสิ่งดีๆมาให้อาจจะชักจูงชักนำให้ไปทำสิ่งอะไรที่มันดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้อง เอ่อเป็นทักษะที่ดีด้วยและมีดาวดีตั้งรับนะถึงจะได้นะครับนะเพราะอีกภพเรือนหนึ่งมาจากเรือนไม่ดีนะแต่เอาตรงนี้ก่อนสหชะราภะได้รับผลดีจากสังคมหรือคนหมู่มากมีเกณฑ์มีชื่อเสียงมีเกณฑ์ที่จะนะครับมีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับนะไม่ว่าจะติดต่อหรือจะทำอะไรยังไงก็จะสำเร็จดังที่ตัวเองหวังนะก็ยินดีด้วยนะครับแล้วก็เล็งกันนะดาวคู่มิตรตรงนี้เล็งกันนะครับเหมาะสำหรับเล็งเนี่ยมันเหมาะสำหรับทำอะไรที่ร่วมกับคนอื่นเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีนะครับและด้วยดาวอังคารกับดาวอังคารอ่ะดาวอังคารกับดาวศุกร์เนี่ยเขาเป็นคู่มิตรกันนะครับแปลว่าช่วยเหลือกันก็ถือว่าดีนะครับก็ยินดีกับชาวราศีมีนด้วยนะครับที่คุณจะนะครับได้รับผลดีจากสังคมหรือคนหมู่มากจะติดต่อจะประชาสัมพันธ์หรือจะทำอะไรยังไงมันจะราบรื่นมันจะได้รับการช่วยเหลืออะไรประหมดหมดอ่ะนะอันนี้ถือว่าดีนะครับแต่ถ้าเกิดบังเอิญแหมเป็นกาลกินีสมมตินะ คุณบังเอิญแจ็คพอตมีดาวศุกร์เป็นกาลกินีนะก็อันนี้ระมัดระวังนิดนึงเพราะมรณะเนี่ยแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจมรณะจะไปสถิตอยู่ในราศีมังกรเราจะเรียกว่ามรณะไปลาภะแปลว่ารักษาทรัพย์ไม่อยู่นะแปลว่าสิ่งที่เราเคยได้มันก็ไม่ได้ นะครับถูกเบียดเบียนมั่งถูกเอาเปรียบมั่งถูกอะไรประมาณนี้อันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับก็ ต้อง ดูคนให้ออกดูคนให้เป็นนะครับนะแล้วก็อย่าไว้ใจคนมากนะอะไรประมาณนี้นะแน่นอนครับพยายามช่วงนี้ถ้าดาวศุกร์เป็นกาลกิณีก็อย่าให้ใครยืมตังค์นะครับหรืออย่าช่วยเหลือคนอื่นจนตัวเองลำบากหรือเดือดร้อนช่วยได้เท่าที่ตัวเองช่วยเพราะการช่วยเหลือคนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะมันได้บุญกุศลแต่ถ้าช่วยคนอื่นแล้วเราลำบากเดือดร้อนอันนี้ก็ถือว่าทำร้ายตัวเองนะครับนะถ้าแต่ว่าถ้าไม่ได้เป็นกาลกิณีอันนี้บอกได้เลยว่าเฮงเฮงจริงๆนะครับนะเฮงจริงๆนะครับอ่ะนะครับดาวพระศุกร์นะครับที่อยู่ในราศีมังกรนะห้าถึงสิบสองเนี่ยต้องวางแผนนิดนึงนะครับเพราะเราเข้าโจโรเลิกนะครับเป็นเลิกต่อสู้แข่งขันช่วงชิงนะวันที่สิบสามถึงยี่สิบสองดีหน่อยนะครับนะเสวยภูมิปโรและก็เป็นเรื่องแห่งความมั่นคงทำอะไรก็มีความมั่นคงในช่วงนั้นนะนะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้าเนี่ยเข้าเทสาตีก็จะเดินทางบ่อยหน่อยนะครับจะเขาเรียกเป็นเลิกติดต่อเลิกยกหูโทรศัพท์เลิกอยู่ไม่ติดที่ที่ไปจรลงเท้าอะไรประมาณนี้นะครับจุดที่คุณนะครับก็จะเป็นในวันที่ยี่สิบจนถึงวันที่ยี่สิบสองเราจะเข้านวางปลุกเอกทำอะไรช่วงนั้นถือว่าดีถือว่าเฮงถือว่าปังเลยนะครับจุดที่ต้องระมัดระวังเกี่ยวเรื่องลาภผลนะครับไม่ควรให้ใครมาเบียดเบียนเรื่องทรัพย์สินเงินทองจะเป็นในช่วงวันที่ยี่สิบสามถึงวันที่ยี่สิบหกเราจะเข้านวางพิษนั่นเองนะครับอ่ะนะครับหลังจากนั้นก็วันที่ยี่สิบ นะครับ วันที่สามสิบเนาะถึงสามสิบเอ็ดก็สองวันเนาะเวลา แปดนาฬิกาสิบเก้านาทีเสวยเทสาติก็นะครับเข้าภพวินาศและอันนี้ก็จะไม่ค่อยดีแล้วนะครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเนาะ เรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดนึงนะครับดาวพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมังกรเนาะเราจะเรียกว่านะครับภพ ลาภะนะครับลาภะก็แปลว่ารายได้สองรายได้สามโอกาสความโชคดีอะไรต่างๆเนาะสิ่งที่ปรารถนาสิ่งที่เราอยากจะได้เนาะก็ไม่ค่อยดีนะลาภะเนี่ยเขาเรียกว่าตกเรือนวินาศแปลว่ารักษาทรัพย์ไม่อยู่ประมาณนี้นะแล้วก็ นะครับถูกคนมาเบียดเบียนต่างๆนะทำให้เสียอารมณ์เสียความรู้สึกอะไรต่างๆเนาะแล้วก็จะเก็งกำไรจะเสี่ยงโชคจะอะไรก็ต้องระมัดระวังอย่าอย่าทำจนเกินไปนะเพราะคำว่า ลาภะไปวินาศเนี่ยมันมันไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่นะครับแล้วก็ระวังระวังคนมาเบียดเบียนในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองต่างๆแล้วที่สำคัญนะเพื่อนฝูงก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะไปสัมพันธ์กับดาวศุกร์แต่ว่าเดือนนี้แสดงผลตอนวันที่สามสิบสามเอ็ดเท่านั้นก็อันนี้ก็ยังไม่ค่อยเกี่ยวโยงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถามว่าโดนหนักไหมก็ไม่ได้หนักเพราะไม่ได้มีอะไรเล็งไม่ได้มีอะไรส่งกระแสถึงดาวพระเสาร์นะครับก็คือเป็นลักษณะอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างไม่ได้ดังใจสมหวังบ้างไม่สมหวังบ้างอะไรประมาณนี้แต่ก็ด้วยความที่ดาวเสาร์ตอนนี้ นะครับไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะครับก็จะเกิดเรื่องยุ่งๆวุ่นๆนิดนึงนะครับนะก็หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดเนี่ยเสวยเทวีนะครับเป็นฤกษ์นางพญา นะเป็นฤกษ์คนเข้าหานั่นแหละแต่ว่า มันด้วยความที่ดาวมัน เขาเรียกว่าไม่ได้เดินถอยหลังนะดาวเดินปกติแล้วเพียงแต่ว่า องศาเนี่ยเข้านวางพิษตั้งแต่วันที่สิบสองถึงสามสิบเอ็ดเข้านวางพิษพอมันเข้านวางพิษเนี่ยมันก็เลยส่งผลให้บางครั้งเราอาจจะเผลอเรอนะครับทำให้เสียลาภเสียผลเสียอะไรประมาณนี้นะก็ให้ระมัดระวังหน่อยนะครับช่วงวันที่สิบสองถึงสามสิบเอ็ดเกี่ยวเรื่องของลาภผลนะครับก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับอ่ะต่อไปนะครับราหู ราหูเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศเนาะนะครับวินาศเนี่ยก็แปลว่าลับๆซ่อนเร้นปิดบังไม่เปิดเผยไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับวินาศก็เหมือนเดิมนะครับวินาศมาทับลักษณ์นะครับนะทับลัคนาก็เลยส่งผลให้ บางครั้งนะครับก็อาจจะมีเรื่องนะครับไม่ได้ดังใจแต่ว่าส่วนใหญ่มันจะเสียหายเกิดจากความเอาแต่ใจของตัวเองนะวินาศทับลักษณ์แล้วตามใจอย่างเงี้ยอยากได้อะไรต้องได้นะพร้อมก็ไม่พร้อมเงินก็ไม่มีแต่อยากได้อะไรที่มันเกินตัวอะไรประมาณนี้หรือนะครับไปแบบมัวเมาลุ่มหลงเป อะไรประมาณเนี้ย นะครับมันก็เลยทำให้เรามีปัญหาถ้าถ้าราหูเป็นกาลกินีนะก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าบางครั้ง นะเสียเงินเท่าไหร่ไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะอะไรประมาณนี้นะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นในลักษณะที่แบบมัวเมาลุ่มหลงมากกว่านะจะทำให้มีปัญหาถ้าเรามีสติก็จะไม่มีปัญหาอะไรพยายามคุมสติดีๆถ้าเป็นกาลกินีแต่ถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีก็นะครับก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับนะอ่ะนะครับพระราหูก็นะครับสถิตนะครับราชาฤกษ์นะครับก็อาจจะมีช่วงวันที่สามสิบถึงสามสิบเอ็ดนิดนึงนะที่เราเข้านวางพิษนะครับช่วงนั้นก็อย่าตามใจตัวเองเยอะนะครับมันอาจจะมีปัญหาได้พอสมควรเลยช่วงนั้นนะครับนะอ่ะนะครับหลังจากนั้นดาวพระเกตเนาะนะครับดาวพระเกตก็ย้ายมาในราศีตุลนะครับก็จะเป็นในช่วงของวันที่ นะครับสี่เนาะจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบหกนาทีดาวพระเกตอยู่ในเรือนมรณะเนาะนะครับก็จะส่งผลให้ชาวราศีมีนนะครับก็ บางครั้งอาจจะหงุดหงิดง่ายนิดนึงนะครับแล้วก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ดังใจนะเป็นอิทธิพลของดาวพระเกตเนี่ยตามดาวพระศุกร์ก็จะอยู่สองเดือนเนี้ย นะครับมันก็เลยเกี่ยวเรื่องของลาภผลมาไปกระตุ้นแบบบางทีแบบอาจจะไม่ได้ดังใจอย่างที่เราหวังนิดนึงนะครับแล้วดาวพระเกตเวลาตกมรณะให้สวดมนต์ไหว้พระเยอะๆนะมันจะเป็นช่วงที่เจ้ากรรมนายเวรนะครับทำให้เราเนี่ยมีความสับสนบางเรื่องค่อนข้างจะเยอะ นะครับประมาณนี้นะอ่ะนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับแล้วท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้ให้คุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้านะครับจะเรียนน้ำจากกาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับเอาละก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีความสุขนะครับรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ อันนี้นะครับเราจะเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ ดวงพิชัยสงครามเนี่ยก็จะเป็นการนะครับใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดเรานะครับจัดทำขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นการบูชาดวงเรานั่นแหละครับนะท่านที่นะครับรู้สึกว่าดวงไม่ดีดวงตกนะครับ ติดขัด ขัดสนอะไรประมาณนี้ก็สามารถนะครับจัดทำดวงพิชัยสงครามนะครับเพื่อเสริมเคล็ดมงคลต่างๆนะครับ ก็จะส่งผลให้นะครับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับได้รับการคลี่คลายนะครับหนักกลายเป็นเบานั่นเองนะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อนะครับเข้ามาได้ตามนะครับ ไลน์ตรงนี้เลยนะครับนะก็จะเป็นการเสริมดวงชะตานั่นเองครับ